ขี้เกียจถอดรองเท้า
พอไหม
พอไหม
เอาเสียบไว้
อย่าให้อึดอัดอะ
เอายัง
ส่งมาให้ผมครับ
ไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องพับเราปล่อยอย่างนี้แหละ
พับข้างหน้าพอ
แค่นั้นก็พอแล้ว
ข้างหน้าให้มันอยู่แค่นั้นอย่าเพิ่งแค่นี้จบ
พอแค่นั้นแหละ
ลูกหรือหลานวะ
ได้หมดนะ
กำหนดกันไว้ว่าจะออกนำหน้าไปอุปสมบทณวัดหนองหลวงของเราก็เวลาประมาณ 6:45 ครับเชิญพี่น้องชาวบ้าน เกาะแจงหรือบ้านใกล้เคียงที่ทางเจ้าภาพ ได้เรียนเชิญไว้นะครับที่จะเพื่อจะนำหน้าไปอุปสมบทณพัทธสีมา ของวัดหนองหลวงของเราก็ มาที่บ้านเจ้าภาพกันได้เลยนะครับช่วงนี้นะครับ 6:36 นาทีแล้วนะครับก็อย่าลังเลนะครับเพื่อนำหน้าไปอุปสมบทณพัทธสีมาวัดหนองหลวงของเรา แล้วก็เมื่อนาค บวชเข้าอุโบสถเสร็จแล้วเราก็จะนำนาคไอ้พระใหม่มาฉลองนะ บ้านเจ้าภาพ และโอกาสดีแล้วทางเจ้าภาพก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับ เพราะนั้นเราต้องทำเวลาการช่วงที่นำหน้าไปอุปสมบทณพัทธสีมาวัดหนองหลวงของเรา แล้วก็มันเจ้าภาพมีกินเลี้ยงที่บ้านเวลาตอน 4 โมงครับ ฉะนั้นจึงเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ที่จะนำนาคไปอุปสมบทณพัทธสีมาวัดหนองหลวงของเรา ก็เรียนเชิญเลยครับทางบ้านเจ้าภาพมารับประทานอาหารว่างก่อนข้าวต้มนะครับตอนนี้ก็มีข้าวต้มอยู่นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับเมื่อได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ เรียนเชิญเลยนะครับ
ไปวางก่อน
อันนี้ต้องไปกับ
เอาไปพร้อม
พ่อก็เอง
อันนี้พ่อกับแม่ไงเดี๋ยวพ่อตายแล้วเนี่ย